นี่เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับล่าสุดครับหลังจากจบครึ่งแรกไปเรียบร้อยแล้ว เริ่มเกมในครึ่งเวลาหลังครับทีมศุลกากรได้เขี่ยลูกก่อนครับ ไปที่จักรพันธ์ แทงตรงๆให้กับไพโรจน์ไพโรจน์ได้ดุดหลดเดียวไปแล้วครับไพโรจน์ได้จะลงยิงด้วยซ้ายโอ้โห เพียงแค่เบอร์นาทีแรกครับ นาทีแรกของการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ โอ้โห พลาดครับกองหลังของศุลกากรพลาดครับประกบไพโรจน์อนันตนรงค์ไม่อยู่ครับ โอ้ ลูกนี้ต้องชม จักรพันธ์พรหมรถครับที่แทงบอลตรงๆครับโอ้ ต้องยอมรับเซนส์บอลสูงมากครับตรงนี้ โอ้สามประตูต่อหนึ่งครับ โอ้กองเชียร์ฮึกเหิมเลยครับ โอ้ล่าเริงครับกองเชียร์เจ้าบ้าน ศุลกากร ยังไม่ทันตั้งตัวครับ โดนไปอีกหนึ่งดอกครับ โอ้อ้าว โอ้ยังได้ครับสุรศักดิ์ โอ้โหถ้าเกมเป็นอย่างนี้ครับ ก็ไม่ต้องไปดูผลอีกคู่หนึ่งครับโอ้ดูกองเชียร์ครับ ครบเพลิงก็ต้องขึ้นไปนั่งแล้วครับเพราะว่าที่นั่งเต็มหมดแล้ว ฝั่งไม่มีหลังคาครับ อ่ามีป้ายบอกว่าเราจะไปไทยลีกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกครับ อ่า นี่เป็นฝั่งหลังประตูนะครับ ฝั่งทางทิศตะวันตกครับ โยนลงไปตรงกลางตรงๆครับโอ้โหได้ยิง โอ้ super save ครับ super save ครับภูสิทธิ์ ปัดแล้วไปโดนเสา แล้วก็กระโดดเข้าหาตัวเองทีหนึ่งครับโอ้โหลูกนี้ ยิงได้สวยเลยทีเดียวครับสำหรับสรานุวัฒน์ครับ ไอสอนทุ่มมาที่จักรพันธ์ จับบอลไม่ดีครับก็ยังกุกคิกกุกคิกครับศุลกากร ล็อกทีโอ้สวยมากครับลูกนี้ เอามาที่สรานุวัฒน์เอ้าโอ้โหลูกนี้ได้มีโอกาสหลุดเป็นประตูโอ้โหแต่ ยกไปแล้วครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงมาแล้วครับ นิดเดียวครับไม่งั้นนะก็เสร็จเลยครับอัตพรครับ โอ้ ดูครับบรรยากาศกองเชียร์ครับ วันนี้ไม่มีแม้กระทั่งที่นั่งนะครับใครมาที่หลังต้องยืนเลยครับ ทุกฝั่งครับไม่ว่าทยันมีหลังคาไม่มีหลังคาทั้งฝั่งหลังประตูทั้งสองฝั่งครับ คือว่ากระแสมาแรงมากครับ ครับ บรรยากาศรอบๆครับ โชคลาภเป็นไงครับ ก็สถานการณ์นะครับในโซนตกชั้นนี่มีอยู่สามทีมที่ต้องลุ้นสี่ทีมนะครับ สุพรรณบุรีการบินไทยบ้านบึงจันทบุรีและสุราษฎร์ธานีเนี่ย สี่ทีมนี้ต้องดูผลครับว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ โดยเฉพาะ ทีม สุราษฎร์ซึ่งมีคะแนนอยู่แค่ยี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับ วันนี้เนี่ยสุราษฎร์จำเป็นที่ต้องชนะครับ เพื่อที่ตัวเองจะได้มีโอกาสลุ้นเพราะว่ามียี่สิบเจ็ดคะแนนจันทบุรีมียี่สิบเก้าครับ การบินไทยบ้านบึงยี่สิบเก้าสุพรรณบุรีสามสิบคะแนนครับ ครับทัดพงศ์ ทัดพงศ์เปลี่ยนทางมาให้กับอนุวัฒน์ครับ อนุวัฒน์เจอนิพนธ์ สมศักดิ์จิ้มไปได้ ไปแล้วครับ อนุวัฒน์นุชิต โยนไป ลุดไปเดิมเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับไพโรจน์อนันตนรงค์ครับ โอ้ ไพโรจน์อนันตนรงค์ครับเป็นประตูที่สองครับ และเป็นประตูที่สิบหกของเขาครับ โอ้สี่ประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โหลูกนี้ ต้องชมตั้งแต่สมศักดิ์วงใหญ่นะครับ ที่แทงบอลมาให้กับอนุวัฒน์นุชิตแล้วก็อนุวัฒน์ลากไปจนถึงเกือบสุดเส้นแล้วก็ตบบอลเข้ามาตรงกลางครับ โอ้ ดูครับ ศุลกากรท่าทางเหมือนจะยอมแล้วครับ ครับ ก็จะเอาณัฐวุฒิกิ่งวิลาออกครับ เอาสุรศักดิ์จุมพลตีครับ ซึ่งอดีตนั้นสุรศักดิ์จุมพลตีนั้นเป็น ดาวซัลโวประจำทีมนะครับแต่เนื่องวัยเนื่องจากวัยโรยลาลงไปครับก็ เปลี่ยนสถานภาพมาเป็นโจ๊กเกอร์หรือว่า ตัว ทีเด็ดแล้วครับ ศุลกากร ทอดีออกมาที่ นิพนธ์ นิพนธ์ภูวนาถ จะให้กับนิพนธ์ครับแต่ ออกไปแล้วครับ สุรศักดิ์ไปแล้วครับสุรศักดิ์จุมพลตี โอ้โห ลูกนี้ อาจจะให้กับไพโรจน์ครับใครครับ น่าจะเป็นโกเศสครับ โกเศสเกิดสุข แหมบรรยากาศครับ โอ้ ต้องยอมรับประวัติศาสตร์จริงๆครับของ Division หนึ่งครับ คร่าวๆนะครับเก็บบัตรผ่านประตูได้สองแสนกว่าบาทครับ เวลาก็เหลือน้อยนิดครับ จักรพันธ์แทงไว้ตรงกลางครับทัดพงศ์ ทัดพงศ์ยังได้อยู่ทัดพงศ์ยังไปเองครับทัดพงศ์ขวาสุดมีสุรศักดิ์สุรศักดิ์ก็ไม่ดียิงโอ้เข้ามือครับ คือก็มีไพโรจน์อยู่ตรงกลางนะครับแต่ว่าสุรศักดิ์เลือกที่จะยิงเองครับ
เป็นหมายเลขยี่สิบแปดโตเซ
น่าจะเอาโกเศษครับ
ออก
โกเศษเกิดสุข
หมายเลขแปด
ออกครับ
จิรวัฒน์
แล้วก็หมายเลขแปดครับจิรวัฒน์ทองลือครับ อันนี้เป็นรถถังประจำทีมนะครับฉายาเขา ซ้ายสุดมีอรรถพรครับ โชคลาภเจอกับจักรพันธ์โอ้โห ลูกนี้ แม่ ยิงเลยครับโชคลาภแล้วไปชนคานครับ โอ้โหลูกนี้ยิงสวยจริงครับ เอาล้มลงไปแล้วครับ ชาวนัท ลงไปใหม่ก็ดีเลยครับชาวลิตแทงบอลให้กับไพโรจน์ ไพโรจน์เจอกับนิติพงศ์ครับไพโรจน์สาดเข้าไป โอ้เรียบร้อยโอ้โห ประตูที่สองของทัดพงศ์ครับโอ้โหลูกนี้สวยมากๆครับ โอ้ ทัดพงศ์ล่าทำครับ
สโมสรฟุตบอลศรีสะเกษทำประตูขึ้น
โอ้โหไพโรจน์อนันตนรงค์โยนเข้าไปให้สวยมากครับ โอ้เป็นความสุขครับกองเชียร์สุขมากๆครับ โอ้ไม่มีอะไรจะเป็นความสุขมากกว่านี้แล้วครับ ไม่มีอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับดูครับบรรยากาศกองเชียร์ครับ โอ้โหทุกฝั่งเลยครับ อืม โอ้โห ลูกนี้ฝังสนิทครับ มีคนสวยช่วยช่วยเชียร์ครับคนสวย <laughs> มาแล้วครับ โอ้โห สีสันกองเชียร์ครับ จะได้โชว์ ในเวทีสูงสุดของประเทศไทยไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกครับ ทดเวลาการแข่งขันสองนาทีครับอีกสองนาทีครับ อีกสองนาทีครับก็จะได้เฉลิมฉลองสำหรับทีมเจ้าบ้าน ไปที่ทัดพงศ์ ทัดพงศ์ให้กับจิรวัฒน์อ้าว แล้วเป็นลูกจุดโทษครับโอ้โห โอ้แม่ผู้เล่นของศุลกากรครับ เข้าไปประท้วงครับ โอ้ ใบเหลืองครับสามารถ ชูใบเหลืองให้ใครครับ แต่ที่ไปเนี่ยครับ
แฟนบอลครับแฟนบอลครับเราศรีสะเกษครับเราศรีสะเกษครับขอบคุณครับ
ครับ ดูครับ คือจริงๆแล้วมันก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วล่ะครับเพียงแต่เหตุการณ์ อาทิตย์ สงสัยแก ก็คงจะเป็นผู้อาวุโสของทีมนะครับน้องๆก็ให้เกียรติครับ สุรศักดิ์ยิง โอ้ครับก็ ประมาณว่าไม่เป็นไรครับยิงให้เลย โอ้ เป็นสปิริตนะฮะ เอาละครับ การเฉลิมฉลองครับและในที่สุดครับ ผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาแข่งขันนะครับ ทีมเจ้าบ้านศรีสะเกษครับ พบชัยชนะที่ยิ่งใหญ่นัดหนึ่งของ หน้าประวัติศาสตร์ของฟุตบอลศรีสะเกษครับ